สวัสดีครับผมโต้ใน channel มีฮารุทนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม CookieRun หนีเตาอบ โอ้โห เพิ่งอัปเดต ผมเพิ่งมาอัปเดตเมื่อกี้นี่เอง เพิ่งอัปเดตแบบสดๆร้อนๆแล้วผมก็เห็นอีเวนต์กิจกรรมใหม่เพิ่งมาแบบ สดๆร้อนๆเลยคือ กิจกรรมของคุกกี้ มะม่วงนะใช่ไหมคุกกี้มะม่วงถูกปะ เห็นแล้วว่าแบบเราไม่ต้องเติมก็ได้ใช่ไหมเพราะว่า อ้าวต้องเติมอยู่ดีว่ะเพราะว่าถ้าเราจะเก็บ quest ให้หมดเนี่ยเราต้องมีคุกกี้มะม่วงแล้วพอดีผมทำ challenge ของป่วยเล้งเขา จบหมดแล้วไง ซึ่งมันโอเคเลย เดี๋ยวผมต้องทำให้ถึงระดับ diamond ประมาณ10 ครั้งเนาะถึงจะได้ ไอ้นี่เพชร แล้วก็ได้ไอ้นี่ด้วย แล้วดูดิ diamond 15 ครั้งได้คุกกี้ใหม่ได้ หีบคุกกี้คุกกี้ใหม่อะไรล่ะ อ่ะมีอยู่ 2,500 เพชรนี่จะพอกินหรือเปล่า เปิดต้องเปิด สมบัติด้วยไง เดี๋ยวเปิดหาตัวใหม่ไปด้วยหรือเปล่า กำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดหาตัวใหม่ไปด้วยไหม เพราะว่าจะกะว่าจะไปทำ challenge ไง กะว่าจะทำ challenge ซึ่งตัวใหม่ผมก็ยังไม่สามารถปลดได้เนาะเพราะเนื่องจาก ตัวเก่าผมก็ยังเก็บไม่หมดเลย อ่ะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวกดดูกันก่อน มากดไปแล้วได้ไหมได้โอเค สวยอยู่ มาเดี๋ยว2,100อุ้ยเดี๋ยว เปิดมันเปิดได้เลยนี่ใช่ไหม เปิดไปเลย ขอตัวใหม่หน่อย ไม่ได้เลยเหรอ คุณจะใจร้ายกับผมไปไหม คุณไม่ให้ตัวใหม่ผมเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้รอบหน้าก็ได้ เขาไม่ให้ตัวใหม่ผมเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ เอา มาอัพ Legendary ก็ได้ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดอง point ไว้ก่อน เรามาดูตัวใหม่ อะไรเมนูรสเด็ดนะฮะ เรือแคนูมะม่วง เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ น่าใช้ ดีนะผมเก็บไอ้พวกนี้ไว้ค่อนข้างเยอะอยู่ เนาะแต่ว่าส่วนตัวยังไม่มีคอมโบมะม่วงเลย ยังไม่ได้เพชรของเขาอ่ะ น่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งใหญ่ๆเลย อัปเกรดทั้งหมด เหลืออีกเล็กน้อยฮะไม่น่าเยอะเท่าไหร่นะ ป่วยเล้งตอนนี้กลายเป็นว่าไม่ได้ใช้แล้ว สงสารเนี่ย มาอัพ มะม่วงให้หมด ได้แค่เวล5เองเหรอ น้อยจัง ขาดอีก7 potion เราก็จะอัพได้แล้ว โอ้ความคืบหน้าให้กำลังใจคุกกี้มะม่วง ได้อยู่ เดี๋ยวเราเก็บจองไว้เปิดในที่เดียวเลยละกันเพราะว่าถ้ากดไอ้พวกนี้มันจะเก็บยาวเนาะ มันน่าจะโอเคกว่า นะครับนี่ก็มาอัพ มะม่วงไว้ก็ได้มั้งโอ้แต่ไม่คุ้มเลยว่ะ เดี๋ยวไว้อัพไอ้นี่นี่ก็ Legendary แล้วก็เปลี่ยนป่วยเล้งเป็นมะม่วง โอเค challenge ผมก็ยังไม่ปลดของแซนด์วิชผมปลดไปแล้ว ซึ่งเหลืออีก12วัน นั่นดิเล่นของแซนด์วิชไปก่อนไหม ว่าจะได้ทำ quest ตรงนี้ไปด้วย โห เก็บให้ครบนี้มันยากอะนะ ของมะม่วงผมก็เหลือแค่เพชรแค่ตัวเดียวจะให้เติมตอนนี้มันก็ไกลอยู่ใช่ไหม เนี่ยเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้เลยแบบสดๆร้อนๆนะฮะ ที่มีล่าสุดก็44ตัวที่ปลด challenge ไปแล้วแต่ยังไม่ได้เล่น นะครับเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวผมเปิดวันนี้เข้ามาไอ้นี่เฉยอัปเดตให้ดูว่าผมยังไม่ทิ้ง CookieRun OvenBreak ไปไหนนะแค่ ยังไม่ได้ trick ในการปั้นตัวใหม่ๆด้วยแล้วก็ ตัวใหม่มันเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่เองตอนที่อัปเดตเซิร์ฟ ก็เดี๋ยว ครับผมได้เพชรมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองอีกที ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ยังเปิดสุ่มไม่ได้ยังเป็นกาชาเกลืออยู่ <laughs> เอ้ยเราอัพอย่างนี้เขาจะขึ้นให้เราไหม ไม่รู้นะฮะไม่รู้ ถ้าสมมติมันซื้อตัวเอ้ยซื้อได้ใช่ไหมเอ้ยซื้อได้ว่ะเฮ้ยเกือบจะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยซื้อได้ใช่ไหม ซื้อพวกที่ไม่มีอยู่ในแคตตาล็อกได้เฮ้ยงี้ผมสามารถซื้อ ผลแก้วมังกรได้ดิรอบหน้าเดี๋ยวมันเปิดละกัน อ่ะไหนๆก็ได้เพชรแล้ว challenge ก็เปิดพอดีใช่ไหม ไปลองได้ จะได้มีเวลาเล็กน้อยchallenge ใหม่มาแล้วขอดูหน่อยอ้อใช้โอ้โหเขาเวล8ตี candy ไปแล้วด้วยเดี๋ยวเราลองจัดตาม top form ก่อนละกันเขาเอานี่มา ลูกแก้วแล้วก็หนังสติ๊กใช่ปะ ใช่ไหมหนังสติ๊ก แต่ว่าเขาเวล8เขาเวล8เนี่ยสัตว์เลี้ยงเขาเวล3แล้วเขาตี candy ไปแล้วซึ่งผมยังไม่ตี candy นะผมยังไม่รู้นะฮะ อ้าว อ๋อ อ๋อ <laughs> มีไปแล้วอ๋อต้องส่งให้ถูกคน <laughs> โอเคโอเครู้แล้วเออโอเคโอเค ขอไปยังเล่นไม่เป็นยังเล่นไม่เป็นเออ เพิ่งอัปเดตแล้วก็มาเห็นเนี่ยโอ้โหได้คะแนนเยอะอยู่นะถ้าส่งผิดก็คือไม่ได้คะแนนถูกปะ โอเครู้แล้ว ก็เหมือนเยลลี่แซนด์วิชแต่อันนี้แค่ยากกว่า วิธีเล่นยากกว่าเยอะนะฮะ คิดว่าน่าจะ พอดี อ้าว ส่งผิดคน เนี่ยเป็นปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นอีกครั้งหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นอีกครั้งหนึ่งไม่เอาไม่เอามันเสียเวลามันเสียเวลา เดี๋ยวมาทดสอบดูก่อนว่าเราได้เท่าไหร่ ไม่เป็นครับยังไม่เป็นเออ ยังเล่นไม่เป็นนะ แล้วก็ที่เสียงเกมไม่เข้าแล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนเพราะว่าผมใช้หูฟังนะครับ ถ้าอยากได้ยินเสียงเกมเสียงผมก็อาจจะเบาหน่อยเพราะว่าผมจะไม่ได้ใส่หูฟังแล้วผมต้องแบบ เออต้องมาโฟกัสกับการเล่นเกมมันก็เลยบ่นมากไม่ค่อยได้ฮะ ว่าไมค์ผมอะมันมีอยู่แค่ อยู่ด้านล่างอันเดียวไง อ๋อได้คะแนนเยอะอยู่นะให้อย่างงี้ โอเค อ๋อได้ทีละ50,000ถ้าอัพจนเวล เยอะๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะ เอ้ย50,000หรือ5 ล้านคิดว่าน่าจะ5 ล้านหรือเปล่าเมื่อกี้ อันนี้F การทำลายน่าจะใช้เป็นกับตัวของ อ่าสัตว์เลี้ยงมากกว่าสัตว์เลี้ยงมีไปทำลายสิ่งกีดขวาง อ่านี่เพิ่งขึ้นระดับ เอ้ยโอ้ย ผิด อ้าวเรียบร้อย ส่งผิด <laughs> ได้คะแนนไม่เท่าทุนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเล่นแบบจริงจังอีกรอบหนึ่งก่อนละกันก่อนไป จะได้ดูว่าเราถ้าเราเล่นแบบจริงจังเราจะได้ทีละเท่าไหร่ เมื่อกี้เราได้น้อยเพราะว่าเนื่องจากว่าผมส่งลงผิดไปหลายคนมาก <laughs> เออ เล็กน้อยนะเล็กน้อย ไม่ซีครับไม่ซีเพราะว่ามา first touch นะ first touch อ่า เปิดมาก็ มีอัปเดตเลยซึ่งดีจริงๆถ้างี้เมื่อกี้ผมเอาแก้วมังกรมันไม่ดีกว่าหรอวะ ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็น first touch ละกัน เพราะเราก็ลืมนะฮะ โอ้ยเหี้ย ตกด้วย <laughs> ขออภัยสำหรับคำหยาบคายนะ <laughs> พยายามไม่หลุดหยาบเกินเดี๋ยว เด็กเล็กผู้ใหญ่ดูเขาจะเป็น เรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ เนี่ย5 ล้านใช่ไหม อ๋อมีการใช้ไม้พาย นี่สินะว่าเวลาเราชิปใครเราก็ต้องพายเรือให้ถึงฝั่งถูกปะ <laughs> เป็นคู่ชิปอะไรเนี้ยแบบพระเอกนางเอกไม่ได้กันเราเอาจะเอาตัวประกอบอย่างเงี้ยใช่ไหม งั้นสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ดูหน่อย260 ล้านคิดว่าน่าจะได้อยู่มั้งครับแต่นี้ผม ส่งลงผิดไปเยอะไงเพราะว่าผมไม่รู้นะฮะ จำนวนที่ขาดเรามีเท่าไหร่600ยังซื้อไม่ได้อย่าซื้อเลยดีกว่าฮะเดี๋ยว เล่นเอา เนาะ มาคราวนี้เดี๋ยวลองครั้งสุดท้ายแล้วไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดแล้วแน่นอน มีการใช้ไม้พายด้วย สองถูกนะครับ5 ล้าน อีก5 ล้านนะครับ อ๋อถ้ากดไม้พายเราจะได้2 ล้านใช่ไหม2.5 ล้าน ใช่ว่าเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตเลย ค่อยมาสังเกตที่หลังเพราะว่า มันมองยากครับเดี๋ยวมันจะเสียสมาธิ โอเค อย่ามาใช้วิธีแบบเดียวกับผมนะเพราะว่าไอ้วิธีซื้อสัตว์เลี้ยงอ่ะ เพราะว่าผมขี้เกียจเติมแล้วไงผมก็เลยแบบ ซื้อแม่งใช้อันนั้นไปเลย ใช้ point ไปเลยใช้ point กับสัตว์เลี้ยง Legendary ดีกว่าฮะ อุ้ย250,000โอเค แล้วก็ได้5 ล้านใช่ไหมโอเคเมื่อกี้ ทีละ250,000ถ้าพาย5 ครั้งก็จะได้ ล้านหนึ่ง เอ้ยพายประมาณ2 ครั้งก็500,000 4 ครั้งก็ ล้านหนึ่งโอเคเมื่อกี้พายไป4 ครั้งก็ได้ล้านหนึ่ง คาดว่านะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตอะไรจริงๆเพราะว่า ไม่ค่อยดู ไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้ดูจอ แล้วรอบนี้อย่าสังเกตเอาสังเกตตอนพายรัวๆนะ ได้ทีละ5 ล้านหรือเปล่าเฮ้ย โอเค5 ล้านจริงด้วย ฟึบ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 ฟ โอเคได้มาเมื่อกี้5ล้านใช่ไหมเพิ่มมาล้านหนึ่งก็เป็นได้มา1ล้านโอเคตอนพายได้มา1ล้าน ตีไปสักประมาณนั้นอาจจะเกิน1ล้านนะ ว่าผมไม่แน่ใจ จะตีสถิติได้หรือเปล่า ผมไม่ได้ตี candy นะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะไหวหรือเปล่าไม่ได้ตี candy ส่ง5ล้านนะ ส่งอีก5ล้านนะ ฟึบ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 โอเค ขึ้น bonus time นี่เลือดยังไม่หมดเลยนะ ผมว่ามีค่าเท่ากันเก็บไม่เก็บอ่ะ ได้2ล้าน โอเคโชคดีที่ เอฟเฟกต์มันทำงานพอดี ผมเก่งๆเหมือนกันนะ แลน10จะมาแล้วหรือเปล่าถ้าตัวใหม่มาอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้ไหม ส่งให้ถูกนะ ได้ทีละ5ล้านเลยนะ แล้วพายมาอย่างงี้ อู้ได้มา3ล้านกว่า พายรอบหนึ่งเหรอ ถ้าพายรอบหนึ่งได้3ล้านกว่าผมว่าโกงอยู่นะ นี่ขนาดยังไม่ตี candy นี่ก็เกือบได้แล้วนะครับ ถ้าตี candy ก็น่าจะ ได้คะแนนเยอะอยู่นะ นี่ก็ระดับโก2แล้วเกือบ diamond แล้วฮะเกือบ diamond แล้ว แป๊บเดียวเองจะถึง diamond แล้ว ไม่ใกล้ไม่ไกลฮะ ถ้าตี candy ไปด้วยแล้วก็อัพตัวละครให้เพิ่มอีกนิดนึงผมว่าน่าจะ พอไหวอยู่ แต่ candy ผมไม่น่าจะเวล5ได้ง่ายขนาดนั้นมาอัพ candy ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งมาดูว่า candy มีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง โอ้ มีปลามะม่วงด้วย ขอเป็นใส่ลุงไม่ได้ ทำลายสิ่งกีดขวาง อ๋อรู้สึกว่าสิ่งกีดขวางจะได้เยอะสุดใช่ไหม <laughs> เพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันทำลายสิ่งกีดขวางไง เดือนหนึ่งกว่าจะเสร็จก็พอดี โหอีกยาวเลยฮะอีกยาวเลย เก็บเยลลี่มะม่วงแอปเปิ้ล10 อันในเกมเดียวอันนี้น่าจะยากไป อ๋อเก็บเยลลี่มีเหลือง450อันในเกมเดียวในที่โหมด Breakout Mission เยลลี่โอเค ไม่มีปัญหา โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วย ใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้ผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ถ้าไม่ชอบก็ dislike กันไป คอมเมนต์ก็อย่างสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ CookieRun OvenBreak ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า เดี๋ยวครับผมปั้นจนโตแล้วเดี๋ยวผมจะมา เล่นอีกรอบหนึ่งน่าจะนานครับ <laughs> น่าจะอีกนานเลย ช่วงนี้อาจจะลงเป็นเกมอื่นหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Cookie Run ก็ไม่ใช่ main หลักของ ของ channel ผมอยู่แล้ว แต่ว่าก็จะลงให้ทุกคนดูอยู่แล้ว มันไม่ใช่ main หลักก็จริงแต่ว่ายังไงผมก็ไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วจ้าบ๊ายบายบายจ้า เจอกันครับ